เออ วิธีการพี่ต้องเบลอหน้าลิงด้วย
นี่นะครับลิง
แล้วก็เอาหน้าลิงมาใส่แทน
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะฮะเราก็ผ่านมาเจอรถ มะพร้าวแล้วก็มี เจ้าหน้าที่เก็บมะพร้าวอยู่บนรถด้วย
เฮ้ยเป็นพนักงานบริษัทเก็บมะพร้าว
ใช่ครับเป็นพนักงานบริษัทเก็บมะพร้าวสองนายนะฮะ ดิ้นไปดิ้นมาอยู่ตอนนี้นะครับ
ดูแล้วได้ทำงานหนักมาวันนี้
นะวันนี้ดิ้นไปดิ้นมาอยู่เอ๊ะสงสัยว่าเอ๊ะยังไงวะเนี่ย
อบรมหน่อยไหมอบรมหน่อยไหมอย่างงี้ความปลอดภัย
ต้องมี safety belt นะครับวันนี้ถือว่าไม่ปลอดภัยนะฮะ ดิ้นไปดิ้นมา อีกตัวซ้ายเนี่ยนิ่งอยู่อีกตัวขวาดิ้นไปดิ้นมา
ตัวไหนดีสุดรู้ไหม
ตัวขวา
ตัวเนี้ย
<laughs> โอเค ก็เป็นอีกหนึ่งเรียกว่าอะไรนะ สิ่งที่เราไม่เคยเห็นนะฮะจากภาคใต้
ความน่ารัก สีสันสีสัน
เรา เอาเป็นว่าบ้านเราไม่มีแล้วกันนะนะ
ต้องระวัง PDPA หน่อยนะ
ลิงจะฟ้องไหมเนี่ย ขออนุญาตไปถ่ายลงในโซเชียลนะครับคุณลิงทั้งสอง สวัสดีครับ